สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม ฝนฟ้า ท้องฟ้าโปร่งใส ฝนฟ้าไม่มี
ทางโน้นจะรถติด
วันนี้บางพลีที่ไหนครับคุณสุครับ ที่ไหนครับ
ฮะ
ที่ไหนจ้า
เราไปเล่นอยู่ตลาดรวยทรัพย์
ตลาดรวยทรัพย์
อ๋ออยู่มันอยู่แถวบางบ่อค่ะ
อ๋อขออนุญาตครับ
อืม
ผมลืมใส่ safety belt ดัง
ซัชชีเบลใส่ค่ะมันดังค่ะ
ขออนุญาตอึบอึบ
เราจะไปทางที่ไม่ติดเท่าไหร่เนาะ
อ่ะ อ่ะคุณสุคุยหน่อยกับแฟนคลับเอฟซี
แป๊บนึงนะคะ
นี่ครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งให้หนูคุยเลยหนูขับรถอยู่แป๊บนึง
เอาคุยไปขับไปเถอะ ก็ขับไปเถอะพี่ก็ส่องไปเรื่อย
หนูกำลังดูทางอยู่
เอาเลยไม่ต้องคุย พูดเก่งนักไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่ค่อยเก่งหรอก
<laughs> นี่ครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศไปงานนะฮะ
ยี่สิบสองกิโลแปดโมงสิบแปดโมงถึงสิบแปดยี่สิบสาม
อ่า
เดี๋ยวจะไปทางไอ้ที่มันเป็นทางลัดสักหน่อยเพราะว่า
โอ้ขอไปถูกแล้วกัน
ไปถึงงานอยู่แล้วตลาดรวยทรัพย์มันอยู่แถวบางบ่อ
นอนเต็มที่หรือเปล่าครับคุณสุ
เราหลับตื่น
กินไปเลยกาแฟนะเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผมด้วยความเคารพกินกาแฟดำมาประโยชน์เยอะแยะเลยครับแต่ถ้าใส่ใส่
กาแฟดำแล้วก็กาแฟใส่มะนาวก็มีประโยชน์
ก็โอเคถ้ามะนาวไม่มีน้ำตาลถ้าใส่มะนาวกับน้ำตาลใส่มะนาวมาดีถ้าใส่น้ำตาลใส่ข้าวเหนียวอะไรก็จะเป็นแป้งนะครับผมผลประโยชน์หรือว่าต่อร่างกายไม่ค่อยมีแต่ถ้ากินกาแฟล้วนๆน่ะแน่นอนชัวร์ทำให้แก่ช้าด้วย
ฝ้าขึ้นหน้าแล้วล่าสุด
ฝ้าขึ้นหน้า
ฝ้าขึ้นแก้มแล้ว
เพราะอะไร
ไฟ
แสงไฟ
ไฟหน้าเวที
เดี๋ยวก็ได้พักแล้วเธออีกห้าปีคือชีวิต
มันแรง พักยาวสิ
พักยาวไปเลย
พักยาวนะสิ
เอออ่า
โอ้ย
ชีวิตคนเรามันต้องแปรเปลี่ยนไปเรื่อยอย่าไปอะไรมากมายเข้าใจไหมอยู่ที่ไหนก็ทำดีที่สุดทำดีให้มันสุดๆอ่าทำดีมันสุดๆยาวไม่ได้นะครับผม
นางบอกว่าป๋ามดอยู่ยาวไงคะ เอาเปลี่ยนแล้วเหรอทุกวันนี้
มันก็อยู่ โอ้มันก็ไปตามเราอายุมากแล้วกิจการก็มีทำแต่ไม่ทำติดตามคุณสุสายใยเราก็อยู่ไปเรื่อยอยู่ยาวๆแล้วกันบอสโจบอกว่าอยู่ยาวๆจะกลับไปนะอยู่ด้วยกันนี่หัวหน้าเขายังรักอยู่เขาอยากให้อยู่ยาวๆนี่ครับทางบรรยากาศ คลิปเราถ่ายบรรยากาศฮะแฟนคลับ เอฟ ซีดู
ป้าทำไมไม่ส่ง location ให้หนูหน่อยล่ะ อันนี้หนูดูเองยังไม่มี
อ๋อผมส่งให้แล้ว เหรอ
ไม่ได้ส่งเพราะไม่ได้ขึ้นไม่ได้เด้งมา
อ่างั้นเดี๋ยวผมส่งให้โอเคครับ ขออนุญาตแป๊บครับแฟนคลับ เอฟ ซี เดี๋ยวต่อที่หลัง
แต่ว่าหนูดูในนี้นั่นแหละ มันน่าจะที่เดียวกันนั่นแหละตลาดรวยทรัพย์
อ๋อที่เดียวกัน ใช่ใช่
เออ ตลาดเออ ตลาดรวยทรัพย์นี่ไง
โอเค
หนูดูแล้ว
นี่ครับคุณสุผู้ผู้ซึ่งเด็ดเดี่ยวในการทำงาน เด็ดเดี่ยวในผู้จัดการอ่อนน้อม พูดจาไพเราะกับเพื่อนฝูง <laughs> แฟนคลับเอฟ
แต่ดุป๋ามด
ซี แต่บางพวกนี้สุดยอด
เพราะป๋ามดชอบทำให้ดูตลอดเลย
โอ้โห แต่บางพวกนี้อย่าอย่าล้ำเส้นมาแล้วกัน เรียบร้อย ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมคุณสุ
ห่วย คนเฮ็ดงานมันเมื่อยเด้เนาะ
ไม่ถูกต้องไหม
ผู้จัดการไม่เข้าใจทำงานยังเหนื่อย ผู้จัดการยังไม่ค่อยเข้าใจพูดไม่รู้เรื่องอีกคนมันก็เมื่อยตื่มอะเนาะ
ไม่
สิบ่ให้ดุได้จั่งใด
โอ้โห มันก็บางครั้งไม่ผิดก็ดุไม่ได้นะ คนเราประชาธิปไตยนะเว้ย อ่าจำไว้ด้วย มีในหัวใจประชาธิปไตยทำอะไรสิ่งไหนถูกก็ต้องชม สิ่งไหนไม่ถูกก็ไม่ต้องชม นี่ครับบรรยากาศครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม นี่รถติดนิดหน่อย
ติดอยู่ค่ะ ไม่นิดหน่อยแล้วค่ะ
<laughs>
ไปเรื่อยๆได้
จ้า วันนี้เราก็จะกลับไปนอนสุพรรณนะครับ ไปหาลูกหมา ลูกคุณสุ โอ้โหลูก
ไปหาลูกหนูไง
หาลูกลูกคุณสุ
หาลูกหนู
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ก็อาจจะถ่ายให้ดูหน่อย ตอนออกจากบ้านเดี๋ยวลูกลูกหนูตัวเบ้อเร่อเลย
ลูกหนูมีตั้งสี่ตัว
ก็แสนรู้ด้วยแสนรู้ด้วย ไอ้แจ็คพอต
ลูกหนูมีตั้งสี่ตัวนะ
อ่า
ลูกหนูมีเยอะนะ กินข้าวหมดทีเป็นหม้อๆ
อืม
ข้าวซื้อทีเป็นกระสอบสองกระสอบ
ก็ให้เขาไปแล้วก็ไปเอาคืนมาอีก
ไม่ใช่ตัวเดียวเอง
ตัวเดียวก็ไปเอาคืนอีก ไปเอามาได้
ก็เอาให้คนอื่นไปอ่ะเราเข้าใจ แต่ว่าถ้าเราเห็นว่าถ้าอยู่กับเรา ถ้าอยู่กับคนอื่นเรารู้สึกว่ามันแย่กว่าเรา เราก็กลับคืนมาเพราะสงสาร
แต่เขาก็รักนะเขาก็รัก
เขาก็เขารักแต่ว่าเขามีหลายตัวเหมือนกันไง มันไม่ทั่วถึง ก็เลยกลับมาดีกว่า สงสาร
อืม
มาอยู่นี่มันอ้วนขึ้นนะ
อ้วนขึ้นสบายใจ
อ้วนขึ้นตาก็ดำ ลิ้นก็เคยซีดๆก็ลิ้นก็กลับมาดำปีเลยเพราะว่าลิ้นมันเป็นหมาหลังอานลิ้นดำจากนั้นตอนแรกๆแม่ก็มาแรกๆลิ้นก็ซีด
อืม
ตาก็ตาก็ไม่ค่อยสุขภาพดี
เหรอ
พอกลับมาอยู่ร่างกายมันฟื้นไง มัน
อืม
แม่ว่ามันดีขึ้นขนก็ขึ้น
อืม อืม
ขนก็ขึ้นตาก็ดำ ลิ้นก็ดี ถ้าหมาสุขภาพดีอะลิ้นมันจะไม่ซีด
เหรอ
ลิ้นมันจะแดง ถ้าเป็นหมาแบบปากไม่ดำนะ
อ่า
ลิ้นไม่ดำก็จะรู้ว่าลิ้นก็จะแดงสด
อ่า
ถ้าลิ้นถ้าลิ้นซีดๆนี่คือหมาไม่สบายละ
อืม
พรุ่งนี้เราเล่นอยู่บอ่าบางแคนะคะ ก็จะได้กลับบ้าน นอนบ้านแล้วก็มาบางแคไม่ไกล พอเล่นบางแคเสร็จก็จะไปโคราชเลยนะคะ
อีสาน
อีสานบานเขากลับไปนี่ก็จะไปปั่นผ้าไว้กลางคืนตอนเช้ามาก็จะมาตากผ้า
เกิดบ้านที่ไหน
ปั่นผ้าที่สุพรรณนั่นแหละ
เหรอโอ้ย
ปั่นไว้เลยกลางคืนนี่ปั่นไว้ตอนเช้าค่อยมาตาก
ไม่ แฟนคลับ เอฟ ซี ทางมากระแทกหน่อยนะอาจจะกล้องจะสั่นนิดนึง
เอาทางไม่ดีเท่าไหร่
ขับช้าๆหน่อยดิ
เอา
ลุยยังเลยขวาไม่ขับล่ะ
เอาก็เราวิ่งช้าเราก็ต้องขับเลนซ้ายสิคุณ
อ่า
ถ้าไปเลนขวาเขาก็วิ่งเร็วมันก็ไปกีดกั้นจราจรเขาไง
นี่ครับคำพูดของป๋ามดคำเดียว ต่อซะสุดยอด
มันก็จริง ถ้าเราจะขับช้าๆถ่ายคลิปไปด้วยนะ
อ่า
แล้วก็ต้องอยู่เลนซ้าย ให้เขาอยู่เลนขวาไปคนไหนที่เขารีบๆแล้วขับเร็วๆอ่ะ ถูกต้องไหม ต้องไหมคะ
ถูกต้อง
ป๋าไม่ต้องพูดป๋าหยุดเลย ถ้าป๋าพูดไม่ถูกป๋าหยุดเลย เวลาเราบ่นก็หาว่าเราบ่น หนึ่งจุดสี่กิโลเลี้ยวซ้ายวิ่งตามถนนใหญ่ไปบางบ่อ สะพ่อแม่แล้วบอกให้น้องต้นมาหาแม่ เพราะว่ามันมันไปคนละทาง ถ้าน้องต้นมารับแม่ น้องต้นมาจากบางนาตราดต้องมารับแม่ที่กลุ่มหมู่บ้านกบพิรุณไปไปบางนาตราด
แต่แม่จ้างช่างแพงเกินไป วันละสี่พัน
แต่ว่าขึ้นไปนะโคตรหรูเลยบ้านสวย
ไม่สี่พัน สี่พันแพงเลย
ทำทุกอย่างเลยทั้งฝ้าทั้งสีทั้งห้องน้ำ ทำใหม่หมดเลย
พี่เป็นรับเหมาพี่รู้ว่ามันราคามันสูงเกินไป เธอเวลาสร้างบ้านเธอต้อง แจกแจงช่างให้ดีแล้วกัน จำไว้ด้วย ตกลงจะอยู่พัทยาอยู่สุพรรณ
อยากอยู่บ้านนอก
อยู่ที่อ่าตอบตรงคำถาม
บ้านนอกก็สุพรรณนั่นแหละ
นะ
แต่อยู่ในเมืองก็คือพัทยานั่นแหละบาร์ก็มีแค่นั้น
ก็สองที่ไปแล้วกัน
โอ้ย ให้มันได้ก่อนเถอะ
ได้แน่นอน
ให้มันได้ก่อนเถอะ
โอเค
เอาน้ำทะเลเหรอเนี่ย
ไหน
ฟ้าฟ้านี่น้ำทะเลจริงๆด้วยนี่
อยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงน้ำทะเล
เหรอ
ใช่ เนี่ยน้ำทะเลล้วนๆเลยนี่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 
อ่า อ๋อ
เรากำลังจะเลาะริมไป
โอ้ก็เลาะเลาะชายทะเล
มันเหมือนกับ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการมันก็มีทะเลอยู่แล้วบางปงบางปูใช่ไหม
อ่าใช่มีทะเล ใช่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 
ทะเลเขาเอา ปลาหมึกเอาของทะเลขึ้นก็ทางนี้แหละ
ใช่ ใช่อ่ะฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยการเดินทาง
คืนนี้เจอกันที่ตลาดรวยทรัพย์นะคะ
อ่า
แถวบางบ่อด้วยพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องพิมพ์ขึ้นเลย หลังเคหาบางพีอะค่ะ ก็จะมาเจอกันกับเรามาส่งทางกลับบ้านจะกลับต่างจังหวัดกันแล้ว จะปิดวงแล้ว
ครับผมให้กำลังใจคุณสุสายใย
จะให้พี่น้องมาให้กำลังใจคำขึ้นนี้หลายๆเด้อจ้าเด้อ
เออครับผม
ปิดวงวันที่สิบห้านะก็ไปเจอกันนะคะไปลุ้นทองไปลุ้นวัว
ครับ รุนอะไรทุกอย่าง
เออแจกงัวแจกทองกันไปเลย
ครับ
พี่น้องก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจกันแล้วกันเด้
ครับผม
อ
ครับ ก็อย่าลืมกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนอยู่ได้เพราะแฟนคลับ
แมน
เอฟ ซี ให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการนำของบอสโจโยมนินทร์บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณแฟนคลับทุกท่านสวัสดีครับ
แมนค่ะ สวัสดีครับ